กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ทุกคนครับกับ ID ใหม่ของเราครับผมนะสำหรับ ID นี้ทุกคนครับอันนี้เราจะประเดิมอีกหนึ่งซีรีส์ของเราทุกคนครับแบบซีรีส์เยอะเหลือเกินครับช่วงนี้ครับซีรีส์ใหม่ ID นี้ครับผมนะยังจะคงเป็นสายฟรีทุกคนครับแต่พาคุณผู้ชมมาดูทีมก่อนครับผมนะทีมหน้าตาเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยด้วยนะครับผมนะสำหรับทีมนี้ทุกคนครับจะมีแค่ไอ้พวกการ์ดเช่า นะครับนี่ครับที่ผมเช่ามาเล่นก่อนอะไรประมาณนี้ทุกคนครับที่เหลือคือเรียกได้ว่าว่างเปล่าก็ต้องบอกก่อนว่าซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์สุดท้ายก่อนที่ผมจะพักยาวๆทุกคนเพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ on ประมาณ 4-5 ID แม่งเหนื่อยมากนะครับวันวันหนึ่งต้องมานั่ง on ให้มันครบต้องมานั่งกด manager ต้องมานั่งกด rank คือแบบผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมครับก็จะยังอยู่ในคอนเซปต์เดิมด้วยครับสำหรับ ID นี้ก็คือเราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวนะครับสายฟรีที่แท้ true ด้วยนะครับผมไปดองของมาแล้วเรียบร้อยครับน่าจะราวๆประมาณ2สัปดาห์นะครับสำหรับ ID นี้ที่ดองมานะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกทุกคนครับแล้วก็หลายๆ ID ที่ผมดองรับ SVP ไว้เฉยๆอะแม่งโดนแบนเฉยเลยเว้ยนะครับผมก็เลยนะครับเหลือ ID นี้ ID เดียวเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นแหละครับชื่ออาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่เป็นไรทุกคนครับไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนใช่ไหมมันต้องเสีย FC นะครับนั่นหมายความว่าผมต้องเติมนะครับมันจะผิดคอนเซปต์นะครับเพราะฉะนั้นก็ชื่อนี้แหละนะครับสำหรับทีม Bayer Leverkusen นะครับว่าตอนนี้กระแสดีแล้วก็ตอนนี้ผมเล่น ID หลักอยู่นะสำหรับ Full Lever แล้วแบบรู้สึกแบบชอบมากนะครับก็เลยอยากลองทำดูนะครับสำหรับสายฟรีอยากรู้ว่ามันจะไปไกลได้มากแค่ไหนผมลืมให้คุณผู้ชมดูการ์ดนะครับมันมีการ์ดลุ้นบวก8จากกิจกรรมน่าจะ member ป่ะ นะครับหรือกิจกรรมอะไรสักกิจกรรมนะครับ 18,000 ครับสำหรับ BP นะครับยังไม่หมดคุณผู้ชมครับเยอะผมบอกเลยครับไป แล้วก็จะมีกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับที่มันเป็นครบรอบ แต่ผมน่าจะไม่ได้รับการ์ดบวก8นะถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะครับเหมือนกิจกรรม member ก็ login ไม่ทันนะครับเพราะว่าเพิ่งมา login นะครับ 42,000 ครับตรงนี้ครับแล้วก็อย่างสุดท้ายของเราครับตอนนี้เงินเรา 6,700M นะครับเบ็ดเสร็จประเดิมมาที่ 64,000M ครับผม โหนี่2สัปดาห์คุณผู้ชม ใครที่แบบเล่นตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบครับแล้วราคานักเตะคือแบบพรวดมากๆนะครับมาดูที่กิจกรรม 6 ปี Anniversary ของเราด้วยครับผมเพิ่งมา login นี่เลยครับทุกคนครับตอนนี้ผม login มาแล้วก็มี login ย้อนหลังนะครับเพื่อไปรับ SVP ครับนั่นหมายความว่าผมเพิ่งกลับมา on เนี่ยไม่กี่วันเองทุกคนครับสำหรับ ID นี้ครับแล้วก็ตอนนี้ได้มา 20 เหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อการ์ดแบบที่ร่ำรวยของเราครับนี่เลยครับสำหรับใบที่เราจะแลกกันครับผมนะก็คือ PUT ครับ Overall เนี่ย109บอกเลยถ้าเกิดว่าดวงดีนิดนึงเนี่ยรวยล้นฟ้าได้เลยครับสำหรับใบนี้ครับอ่ะแลกเลยด้วยครับสำหรับตัว UT 109นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง SVP นะครับผมมีสำรองตรงนี้นะฮะตรงนี้มีร่วมๆเดือนเลยนะครับแล้วก็มีสำรองตรงนี้เดี๋ยวค่อยมารับละกันนะครับ มานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะผมดองผม login นะตัวที่มันเป็น SVP มาแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอยู่ได้ยาวๆครับผมนะเดือนกว่าๆนะครับถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอีกเดี๋ยวรับมาอีกนะครับสำหรับ SVP แจกนะครับการ์ดที่ดีที่สุดเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยน่าจะเป็นลุ้นบวก8น่าจะใบนี้ครับน่าจะเป็นกิจกรรมครบรอบนั่นแหละทุกคนครับครบรอบ6ปีส่วนการ์ด member อ่ะผมคิดว่าผม login ไม่ทัน นะครับเพราะว่าเพิ่งมานึกออกว่าเฮ้ยต้องมา login นะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ทันนะครับ สมัครไว้นานครับแต่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเพิ่งนึกออกไงว่าเฮ้ยทำคลิปดีกว่านะครับการ์ดมีทั้งหมด143ใบรอบนี้เดี๋ยวผมขอเปิดเลยแล้วกันทุกคนครับมันน่าจะไฟแน่นอนทุกคนครับเพราะว่ามีการันตีบวก5 UT ใบนี้ไฟนะครับใครที่ชอบซีรีส์สายฟรีแบบนี้ครับชอบการทำทีมนะฮะฝากติดตามด้วยทุกคนครับแต่อาจจะนานหน่อยนะฮะสำหรับสายฟรีอ่ะ2สัปดาห์มาทีอะไรเงี้ยเอาละครับคุณผู้ชมครับ143ใบไฟแน่นอนครับแต่จะไฟเป็นคลาสยูโร เฮ้ย อังกฤษ CM แพงเทนไปเทนบวก5 40,000ครับคุณผู้ชม เอาล่ะครับอู้เราได้ฮัลโลเซกตัวนี้ bayer leverkusen คุณผู้ชมครับตัวนี้ full เลเวอร์ครับยังไม่ต้องเสริมครับ เอาเรื่องครับโอ้แต่116ใบนี้ผมว่าเกลือนะ UT ของเรา 27,000นะครับรู้สึกว่าเกลือครับแต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับฮาโลเซกใบนี้ไม่ต้องเสริมอันที่จริงผมอยากจะเสริมเป็นจูเลียนบันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับตัวนี้2เท้านะฮะ รู้สึกว่าน่าจะ2เท้าครับมีเจนาบี้ครับผมนะ 6,900 ครับผมนะเดฟายครับเฮ้ยตัวนี้ก็เลเวอร์คุณผู้ชมตัวนี้ก็เลเวอร์คูเซ่นครับได้ boost เหมือนกันเอาครับได้เซนเตอร์แล้วก็ได้กลางรุกแล้วก็ได้เทนอีก 40,000 ครับผมนะสำหรับเซตนี้ครับ 40,000 50,000 60,000อ่ะตีไป 70,000 80,000 ครับถ้ากลมๆเนี่ยผมว่ามีแสน M นะครับถ้าเกิดว่าขายหมดอ่ะผมว่ามีแสน M ครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าแค่เริ่มก็สนุกแล้วทุกคนครับสำหรับฟูล bayer leverkusen ครับโอ้แล้วเทนนะครับขายได้คุณผู้ชม มีคนตั้งรับ 37,000 นะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมขออนุญาตขายสูงแล้วกันนะด้วยความที่มันเป็นสายฟรีอ่ะ เพื่อความอยู่รอดของเราครับ ไปเลยครับ 45,000 นะครับคนนี้โอ้โหน่าจะขายไม่ออกนะครับ หรือถ้าเกิดว่าขายออกจริงๆผมคิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาแบบพอประมาณเลยทุกคนครับอ่ะขายไว้ครับฮาโลเซตเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไว้นะครับเพราะว่าเป็นฟูล bayer leverkusen เนาะ นะครับเดฟายอ่ะเดี๋ยวผมนั่งขายนักเตะสักครู่แล้วกันครับแล้วก็ระหว่างที่เรารอนักเตะขายออกทุกคนครับผมไปไล่จัดมาทุกคนครับสำหรับฟูล bayer leverkusen ของเราครับหลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสริมประมาณนี้ก่อน นะครับนักเตะก็อาจจะยังไม่ได้แพงมากครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเดี๋ยวค่อยๆขยับเอานะครับ หลักๆก็เริ่มจากนี่เลยครับเอาตั้งแต่กองหลังแล้วกันผู้รักษาประตูมาผู้รักษาประตูเนี่ยผมเลือกเป็นฮาเดสกี้นะครับน่าจะเป็นประตูคนเดียวที่รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นได้ในฟูลไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแบ็คขวาเนี่ยผมใช้เป็นคาบาคาวนะครับแบ็คซ้ายเป็นแวนเดลอันนี้คือเอาที่แบบราคาถูกแล้วก็เล่นได้ก่อนนะครับเซนเตอร์ผมใช้ทับโซบ้าแล้วก็รูซิโอ2ตัวนี้เลยนะครับน่าจะแน่นพอสมควรครับกลางรับเนี่ยใช้เป็นโทนี่โครสแล้วก็บัลลักอีกซ้ายเนี่ยผมน่าจะให้เป็นซอนนะครับไม่ก็เดียบี้เดี๋ยวสลับกันเอานะครับ2ตัวนี้ครับแล้วก็กลางรุกอันที่จริงผมมองเป็นยูเนียนบัน23 UCL ไว้ครับแล้วก็กองหน้าครับเดี๋ยวจะใช้เป็นปีนี้นะฮะสำหรับทางด้านของชาบอมกึน นะครับเป็นปีที่เล่นปีกได้ด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่า AI อ่ะมันดีกว่า LN ชาบอมกึนครับ choice แรกราคาต่ำที่จริงมันมีโอกาสลงนะแต่ผมก็ถือว่าได้ราคาต่ำแล้วนะผม happy คุณผู้ชมครับ 17,000 ครับผมนะซื้อมาก่อนเลยครับสำหรับชาบอมกึนครับ เอาครับได้มาก่อน1ตัวครับถ้าเอาตามตำแหน่งเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเดียบี้ก่อนละกันนะครับอาจจะต้องตั้งรับนะเดียบี้ตัวนี้เก่งมากทุกคนครับแล้วก็ราคาไม่แรง นะครับผมขออนุญาตตั้งสูงเลยนะผมไม่ได้ซีเรียสทุกคนพอดูจากกราฟนะเคยเรียกเป็น 16,000 ด้วยนะครับรับสูงมานะครับ แล้วก็จะมีเดี๋ยวต้องรับตังก่อนครับช่องเต็มครับ แล้วก็ตอนนี้ตังเราเหลือ 39,000 ทุกคนเราต้องคิดแล้วว่าเราจะเสริมใครครับงั้นเดี๋ยวซื้อตัวที่ซื้อได้ก่อนละกันทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาซอนเลยละกันนะครับ 30,000 ขอเกมรุกก่อนคุณผู้ชมครับชั่วโมงนี้นะฮะเน้นเกมรุกไปก่อนครับ 31,000 ไม่ต่ำทุกคนไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงครับผมเอามาเลยแล้วกันครับในตลาดมีตัวเดียวด้วยนะครับตังเราจะเหลืออยู่ 7,000 นะครับ 7,000 เนี่ยน่าจะตั้งแวนเดียวได้ทุกคน เดี๋ยวเอาตัวที่แบบซื้อได้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับอาจจะแบบไม่ได้เก่งมากนะแต่ผมรู้สึกว่าก็เอามาเล่นก่อนนะครับสำหรับไอ้พวกนี้นะครับรับมาเรียบร้อยครับตอนนี้ได้เพิ่มมา3ตัวทุกคนครับแต่ยังไม่หมดนะฮะวันนี้เสริมมา 50,000 แล้วคุณผู้ชม โอเคหลักๆเนี่ยต้องรอเทนขายออกนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากปล่อยต่ำว่ะคุณผู้ชม เอาไงดีอะ ผมขอลดราคาแล้วกันถ้างั้นเอาสักประมาณ 42,000 ไป นะครับถ้าเกิดว่าเทนขายออกปุ๊บนะครับเดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งกันต่อแล้วกัน
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้นักเตะตัวหลักของเราขายออกแล้วทุกคนครับถึงจะขายออกแค่2ตัว นะครับที่เหลือไม่รู้ว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่าขายนักเตะยากพอสมควรคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าเขาแจกของเยอะไปหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับการ์ดมันก็เลยล้นตลาดหรือเปล่านะครับเอามามีคูปองอยู่2ใบทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้กับเทนแล้วกันครับ มี30นะทุกคน 40,000 ผมใช้เลยแล้วกันครับเพราะเดี๋ยวต้องการตังค์ครับส่วนเจนาบี้เนี่ย 6,000 ยังไม่ต้องใช้ทุกคนครับ 37,000 1,900M นะครับที่ได้รับมาครับผมรับมาเลยนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เงินเรามี 40,000 ครับ โทนี่โครสแล้วกันนะสำหรับการรับของเราครับอาจจะต้องตั้งสูงแล้วกันอ่ะไม่เป็นไรครับ จะได้มาก่อนนะครับเหลือ 30,000 ใช่ไหม 30,000 ผมเอาเป็นบัลลักแล้วกันครับบัลลักปีนี้ผมว่าคุ้มราคานะครับด้วยความที่แบบคนขายเยอะทุกคนใครที่แบบได้ซื้อทันช่วงที่ไม่ถึงหมื่นอ่ะผมว่าโคตรคุ้มนะอันนี้คือซื้อมาใช้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ซีเรียสว่าจะขายออกหรือไม่ออกนะครับผมคิดว่าน่าจะใช้ตัวนี้แบบยาวๆไปเลยนะครับอ่ะซื้อมาครับ 14,000 นะครับเดี๋ยวติ๊กบัลลักออกก่อนนะครับคุณผู้ชม ตั้งผมเหลือ 20,000 ประตูผมใช้บวก5ไปก่อนแล้วกันนะผมยังไม่ซีเรียสคุณผู้ชมครับอ่ะเอาธรรมดาก่อนแล้วกันนะอย่าเอาเป็นนี้แล้วกันครับ stat จะได้เยอะด้วยครับซื้อมาเลยแหมไล่ช้อปปิ้งเลยฮะคุณผู้ชมครับ
A few moments later.
อ่ะได้มาเลยครับสำหรับมูซาเดียบี้แล้วก็โทนี่โครสนะครับอันที่จริงตอนแรกผมคิดว่าน่าจะไปตั้งวีด้าทุกคนครับแต่คิดไปคิดมาผมมีการ์ดฟรีนะครับมันเป็นการ์ด hard work เพราะฉะนั้นนะครับยังไงคลิปหน้าเราได้เสริมอยู่แล้วทุกคนครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะใช้การ์ดฟรีก่อนนี่ครับมันมีใบนี้ทุกคนครับผมนะเป็นการันตีบวก5แต่7วันนะครับเดี๋ยวเราใช้ใบนี้ไปก่อนทุกคนครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาซื้อเพราะถ้าเกิดว่าผมซื้อวีด้า 9,000 ใช่ไหมทุกคนครับคลิปหน้าก็ต้องมาขาย นะครับเดี๋ยวมันจะแบบซ้ำซ้อนเกินไปนะครับยังไงก็เดี๋ยวใช้การ์ดที่มันมีไปก่อนนะครับ ธงชาติอะไรครับเนี่ย นะครับเก่งนะทุกคนครับใครที่แบบทำเลเวอร์อยู่ครับตัวนี้แนะนำเลยทุกคนครับ113ไม่เกิน 20,000 นะครับเร็วด้วยครับแล้วก็นี่เลยครับผมนะสำหรับฟูล bayer leverkusen ครับผมนะจัดลงทีมเรียบร้อยทุกคนครับดูมูลค่าคุณผู้ชมวันนี้วันเดียวนะครับ 118,000M นะครับแล้วก็น่าจะเหลือที่เสริมอยู่น่าจะเป็นทับโซบ้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมคิดว่าน่าจะได้เสริมหลักๆเนี่ยขาดอยู่ประมาณ 10,000M ครับแล้วก็น่าจะมีเซนเตอร์อีกหนึ่งคนนะตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าจะเอาใคร นะครับในหัวเนี่ยจะมีลูซิโอครับในตลาดประมาณ 4-5 หมื่น นะครับน่าจะเก่งเลยแหละทุกคนนะสำหรับตัวนั้นครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเอาเป็นกิลมาโดอะไรเงี้ยปี top หน่อยนะครับประมาณ 20,000 ก็น่าจะลงตัวนะครับภาพรวมถือว่าเล่นได้แล้วทุกคนครับตัวแพงๆนะครับก็จะมียูเดนบันนะครับแต่โลเซกเนี่ยผมก็คิดว่าเล่นได้แหมวันนี้โชคดีมากนะครับตัวนี้2เท้าด้วยทุกคนครับคุณผู้ชมคนไหนมีอะไรเพิ่มเติมหรือแนะนำครับผมนะหรืออยากให้ผมทำทีมอะไรนะครับเดี๋ยวอาจจะมีพักเบรกก่อนนะแต่เดี๋ยวเก็บไว้เป็น choice เก็บไว้เป็นทางเลือกก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับอยากเห็นทีมไหนสายฟรีครับอยากเห็นทีมไหนทีม600อะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับแล้วก็ก่อนจากกันครับผมนะฝาก stream สดด้วยนะครับผมนะ stream ทุกวันครับเวลา 1-2 ทุ่มนะครับมาเจอได้ที่ Channel YouTube ช่องนี้เลยนะครับแล้วก็ก่อนไปเหมือนเดิมนะครับน่าจะมีไฮไลท์ให้คุณผู้ชมได้รับชมครับสำหรับสายฟรีนะครับแต่อาจจะยังมีไม่เยอะทุกคนครับเพราะว่าทีมมันอาจจะยังไม่ได้ full มากมายอะไรนะครับไปทุกคนครับผมในคลิปนี้แยกย้ายทุกคนครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ